สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาส่องเฟซสาวลาวครับ นี่ครับ กีกี้ครับ สาวภูไท เน็ตไอดอลลาวที่ดังมากครับ ตอนนี้ มาดูรูปภาพกันเลยนะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ก็สวยมากเลยนะครับ อะไรวะนี่วิดีโอ รูปหน้าปก สวยมากครับ สวยมากเลยครับ สวยมากเลย สวยมากๆเลยครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ก็เขาสวยจริง คนตามเขาก็ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับ อยู่ที่เฟซ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ที่ YouTube ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น จะถึงแสนแล้วครับ นะครับ รูปนี้สวยมากเลย นี่ครับ ชื่อเฟซของเขา ตามนี้ครับ ไปติดตามไป follow กันได้นะครับ ไม่ธรรมดาหรอกครับ ใครสนใจก็กดติดตามกด follow ดูได้นะครับ นี่ครับ โอ้นี่แต่ปี สองพันสิบแปด ครับ ดูรูปเก่าสุดดีกว่านะครับ สองพันสิบแปด เอาเก่าสุดก็ สองพันสิบแปด แล้วดูหน้าปกอะ เก่าสุดเป็นรูปไหน เก่าสุดเป็นรูปนี้ครับ ครับ ไปติดตามไป follow กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ